สวัสดีค่ะทุกคน พามาชมสวนองุ่น สวนองุ่นชาวบ้านเขาเจ้า แล้วก็สวนแอบเปิ้ล กลับไปกลับมาอยู่สวนองุ่นแอบเปิ้ลนี่ล่ะ โซนภาคเหนือของอิตาลี แล้วก็พากันไปซื้อดอกไม้ ไปหาดอกไม้ ไปหาวิตามินมาใส่ดอกไม้หน้าหนาว ต้นไม้หน้าหนาว แล้วก็หาของมาคลุมต้นไม้ มาปิดบ่ให้มันตาย มาคลุมไว้ มาบ่ให้มันตาย ดอกไม้งามงาม ร้านดอกไม้ ร้านไม้ประดับสิเนาะ หน้าหนาวเพิ่นก็เปลี่ยนเป็นดอกไม้หน้าหนาว หน้าร้อนเพิ่นก็เปลี่ยนเป็นดอกไม้หน้าร้อน ตามฤดู เขาเจ้าจัดงามงาม ดอกไม้หน้าหนาว ส่วนมากจะเป็นตามโรงแรม ตามร้านอาหารเขาเจ้าสั่งไว้ ไว้ไปประดับ แล้วก็ตามบ้านก็ซื้อไปประดับแหน่ ซื้อหลายก็เปลืองเนาะ เปลืองการดูแล เช็คน้ำ เช็คอุณหภูมิ โอ้ย หลายอย่าง ให้น้ำเยอะไปก็ตาย อยู่ห้องร้อนไป เย็นไปก็ตาย โอ้ย มาชมดอกไม้ต่อดีกว่าเนาะ บ่นไปก็เท่านั้น อันนี้แพงแพง 32 ยูโร วิดีโอจบแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณมากๆ